สวัสดีครับว่าข่าวกับ No Mercy part ที่ 2 นะครับ ด่านอะไรไม่รู้ก็ No Mercy แต่ว่า เราเล่นในระดับ hard กันนะโอ้ย
<laughs> ยิงตูดแม่ง
โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่าตอนนี้อู้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ smoke พี่โมกพี่โมก
อุ้ยเอ้ยใครวะน่ะ
Charger Charger
อะไรอะ
เมื่อกี้ได้ยินหมอว่า Charger มา
เอายาแก้ไอไหมครับ
เอายาแก้ไอ ไหนอะยาแก้ไอ
เอาไปเนี่ยรุ่นใหม่เลยเนี่ย
ไหน ฮะ
ไปเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ยสเปิร์มคุงวะวะน่ะเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นึกว่าสเปิร์มคุง
แบง แกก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 โอ้โห แกก
เสียงเกมดังเหลือเกินแป๊บนึง
แกก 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 ผมไม่ดังนะ แบะแบะแบะ
ดังจนไม่ยินเสียงกอเลนเจอนะครับ
สเปิร์มคุงสเปิร์มคุงมาแล้วครับ ปรับเบาสุดครับโอ้เกมกระตุก
โอ้ยสเปิร์มคุงแผงฤทธิ์
โอ้โหมากันเต็มมากันเต็มขอลายเซ็นกันเต็มไม่เห็นกอเลนเจอร์เหรอ เอ้ยเควินฟอร์ด้วย
เนื้อหอมไหมครับ คุณเป็นคนเนื้อหอมซอมบี้เลยตามน่ะ
เฮ้ยตัวอะไรมาตัวอะไรมา
ซอมบี้หญิงซะด้วย
มาแล้วแฟนคลับเยอะ Charger คุณไม่ระวังเลย
เขาไม่ได้มันไม่ใช่แฟนคลับหรอกครับเขามาทวงหนี้ โอ้ยผีแฟบผีแฟบ
โอ้ย thank you มากเอรูตูด เอ้ยมีอาร์ค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอะไรดีวะ
เอา ไหม
เอาลูกซองดีกว่า
เอาฮักเนี่ยไออาร์ค แกะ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  ไปเลย เวบอลเฮียเวบอลเฮีย
เฮ้ยเอาอันนี้เหมือนเดิมเลย
ได้ยิน
อยู่ไหนเนี่ยก้อน
กำลังนั่งกับ แฟนอยู่
ไหนอะ
เนี่ยนั่งกันอยู่เนี่ย
โอ้โหมึงเป็นเกย์เหรอวะเนี่ย
กำลังนั่งอยู่เนี่ยคนนั่งอยู่ข้างๆน้ำชายเนี่ยนั่งอยู่มานั่งสีฟ้า ไอ้นี่มันมีรถ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเขาหน้าตาดีจังอะ ไอ้ชี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ
เอา
เดี๋ยวมันจะไร้สาระเกิน
อุ้ย
อุ้ย
เอ้ยอุ้ยโจกี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ในความอบอุ่น
จ็อกกี้
ไปทางไหนต่อเนี่ย
อุ้ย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 
ตัวอะไรมาโอ้
อุ้ยก้อนเนื้อ
ก่อนเนื้อ
อุ้ย
ก่อนเนื้อเดินได้
ก้อนเนื้อเดินได้ กูฆ่าครับ <laughs>
ไปไหนต่อทางนี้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 
เอ้า เนี่ยแฟนผมครับ
เนี่ยแฟนผมเนี่ยแฟนผมเนี่ยในชุดเนี่ย
แฟนผม เนี่ยเหรอ อีตุ๊ดเนี่ย
ไม่ใช่อะภาคสองอะถึงอีเดิร์ แฟนเซต จะมาฟันลุงทำไมวะเนี่ย
Francis, check your fire!
มาดิ
อ้าวแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ
อยู่ในประตูเนี่ย
แล้วมึงจะปิดปิดเปิดเปิดทำไมเนี่ย
โอ้ยลงมาเก็บ ทางนี้มีกระสุนครับแล้วก็มีลูกซองแบบ Limited Edition
There's a witch near here. Turn your
ลูกซองแบบไหนวะ limited
เอ็ งมีคาตาน่าเหรอ
เออมี คาตานะ
ไปดิ
yeah
ไปดิ
ขึ้นบันไดนะครับ
โอ้โหเสียงอย่างงี้ใช่เลยฮะ ได้ยินไหม เสียง
ไข่แม่งมาร้องไห้วะ
This for later.
ใครที่ทำให้คนเมืองนี้ร้องไห้
โอ้ไม่ร้อนร้อน
อู้ร้อนแรงร้อนแรง เมื่อกี้แม่ง
เอาใครไป ลงไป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 
เฮ้ย โซฮอลไหมครับพี่
ลง ไปกดปุ่มดิ
ฮะ กลุ่มไหนอ๋อ
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
อู้ร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรง
มาแล้วมาแล้ว Yeah it's coming โดนขี่คอ
อู้โดนแดกหัวโดนแดกหัว
โอ้ยแล้วเพื่อนเอ้ย โดนเรียกความอบอุ่นโอ้ยโดนลากโดนลาก
เด็กขาดความอบอุ่นแดกหัว
มากันเต็มไม่คันตาย
มึงไปได้แล้วหมดวาระแล้ว
มาแหลกเลยหลัง ฟังกันเองอีกแล้วแหละ
ให้เพื่อนมาจัดการเรามานั่งคุยกันดีกว่า
ไอ้ Boomer Boomer ไอ้บูม
ไหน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 
ตายแล้ว
อะไรวะอาร์มทำไมแม่งไม่มาเฮ้ยแม่งไม่ออนไลน์วะ
เพื่อน ตื่นสายไง
กะจะชวนเล่นหน่อย
วันสุดท้ายมันอยากนอนให้เต็มที่ดูตกเรียน ตอนได้ยินเสียงพลังงานว่ะ
เด็ก
คือทางนี้นี่ เนี่ยได้ยินเสียงพลังงาน
อู้
นี่ไงพลังงาน
ไหนไหนไหน
นี่
อ้าวน้องสาวว่าไงครับโอ้ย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 
น้องสาวว่าไงครับ
ไอ้เหี้ย
Let's go. Get it.
ไอ้มึงลีลาเหรอมึงอะไอ้แก
You okay?
ต้องให้เพื่อนช่วย ว่าไงครับน้องสาว ไอ้ฮาร์ดถอยดิเดี๋ยวยุงให้
Hold on, let me patch you up.
ว้าว โอ้ย
Let me heal you up.
เฮ้ยเสียงเครื่อง บิน
Francis, you should heal up.
<laughs> ดีใจตั้งแต่แรก ไปดิจะอยู่ในนี้ทำไมวะ
เฮ้ยทำไมแม่งตบแรงยังวะ
A black powder bomb.
โอ้ยตกใจ ไปไหนต่อวะลืม นั่นไง
อ้าว
แต่ก็ครับอบอุ่น
ไอเด็กขัดคำอดอุ่น เจอกูคิวไปหน่อย
ไปทางไหนต่อวะ
อุ๊ยกูได้ที่โหลอะเนี่ย
ไปทางไหนต่อ
กูว่ากูได้ที่โหลแน่เลย
ไปทางไหนต่อ นี่ไง exit
โอ้ยสเปิร์มคุงแพงฤทธิ์
ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนตาผีแฟนตาผีแฟนตา
ทำไมอะ
มันดูเนี่ยน้ำสีเขียว
อะไรสเปิร์มคุง
แฟนตาแฟนตาคุง
นั่นมันคือสเปิร์มของมัน ปะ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  เรามาที่นี่กันทำไมเนี่ยอยากจะรู้จุดประสงค์ของเกมจริง
นี่มันที่ไหนวะเนี่ย เออข้างหลังเขาจะ support หน่อยดิ
โอ้ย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 
นี่มันตัวแขนเดียวนี่หว่า ไออาร์ม ข้างไหนต่อวะลืม
We have to keep moving down the street.
ไม่รู้ยิงแม่งไปเถอะ
นั่นนะคือ No Mercy เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะโอ้ยไล่ตุ๋ยกูอยู่ นั่นแหละ
Safe house!
แฟนคลับเขามาทวงหนี้คุณนะครับ
ไม่ใช่ผมไม่มีแฟนคลับแบบนี้ เอ้าไอ้ชา สวยแล้วไงโอ้
โอ้ยทำไมแม่งเยอะจังวะ
ผ่านแล้วเว้ย
ปิดประตูแม่งเลย
Wait up, I'm healing.
โอ้ย มึงหนีเร็วเหลือเกินนะครับ
ตายตายโดนลุม
อ่ะเปิดให้มันหน่อยเปิดให้มันหน่อย
Double time it into the safe room, people.
มาสิ วะ
โอเคขอจบพักสอนเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ